นี่ด้วย
สองตัว ตัวหนึ่งมีส
ตอนีนี้
ดำ ตัวหนึ่งมีสีเทา แม่ทำอะไรอยู่ที่บ้าน
อ่าแม่ทำอะไรอยู่ที่บ้านลองดูซิ
เอ
เดี๋ยว
อ
เดี๋ยวก็
แม่ทำอะไรอ่านให้พ่อฟังหน่อย
แม่ทำกับข้าวอยู่ในบ้าน
อ๋อเก่งมากๆอ่ะเขียนเลยลูก
ให้พี่ขอไปเดียว ใจ ด้วยมี
ตั้งใจทำ
แม่
ที่ว่าน้องขึ้นน้อย
ทำกับ
น้องขึ้นตอนนี้ใจ
เอ๊ะเทเอาทำไมอ่ะ
ใจที่เดี๋ยวไว้มา
ตาบอกว่ามันเทยาก
หัวเอาไว้นี่แบบนี้
พี่ว่าจะมาวาด
นี่ นี่ไม่มีได้ทีเดียวนะว่าว่ามีได้ว่ามีทีเดียว
อะไรไปได้มีสีเดียว
นี่
อ่ะพี่บอกตั้งใจทำของตัวเองก่อน
ทำกับข้าว
เดี๋ยวมันช่วยเดี๋ยว
ว่าหาไม่ข้าว
ไม่ได้ไม่ได้
อยู่ในบ้าน
ชีวิตก็มี
เสร็จแล้ว พ่อเลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง
อืมพ่อเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างลองดูซิ
แกวน้องนกแกว
มาเจ้าละแม่ อ่านให้พ่อฟังพ่อเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างหนึ่ง
พ่อมีแม่ไก่สองตัว
อ่ามีแม่ไก่สองตัวแล้วมีสัตว์อะไรอีกลองอ่านดูดีๆสิ
พ่อพาวัวไปกินหญ้าในนา
อ่าแสดงว่าพ่อมีสัตว์ เอ่อพ่อเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างแสดงว่าพ่อมีสัตว์กี่ชนิด หนึ่งมี
หนึ่ง
มีไก่ละมีอะไรอีก
วัว
อ่าเห็นไหม พ่อพาแสดงว่าพ่อมีวัวอีกพ่อเลยพาวัวไปกินหญ้าใช่ไหมลูกอ่าโอเคอ่ะ พ่อเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างเราต้องตอบว่าหนึ่ง แม่อะไร
แม่ไก่
แม่ไก่ อืม ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งแบบนั้นลูก <laughs> เออ พ่อเลี้ยงสัตว์พ่อเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างเราก็อาจจะเออเราก็บอกอันนี้ไปเลยว่าแม่ไก่ เขียนเลขหนึ่งจุดแล้วก็แม่ไก่แบบไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งก็ได้เขียนแม่ไก่แบบนี้ก็ได้ลูกเนาะ
แม่
อืม แม่ไก่
แม่ไก่
อืมอีกอันหนึ่งอะไรอีก
วัว
อ่าวัวอ่ะ
หัวอะไร
ว้า เสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วข้อสามอ่า อ่านสิ
ใครช่วยแม่ทำกับข้าว
อ่าใครช่วยแม่ทำกับข้าว
แก้ว
อ่าแก้วถูกต้องอ่ะ
แล้วเติมไปหมดเลยไหมอ่ะ
ไม่เขียนเฉพาะแก้วเฉยๆก็ได้ลูก
ขอแก้ว
อืมแค่นั้นแหละ
เสร็จแล้วระบายสี
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เอาเก็บ
พี่กับแม่คนเดียว
ทำเสร็จแล้วเหรอคะ
ไปดูไปดูดิ
ครับ มันเป็นอะไร
แต่ทีวีนี่ก็จะแต่วิ่งมินจะถูกกัน
อ๋อไททันทีวีแมนกับไททันสปีกเกอร์แมนผสมกัน โอ้ แขน
เมื่อเป็นใจ
อ่ะ หันหน้ามาหน่อยทุกคน บ๊ายบาย
บายบายแล้วบายบายก่อน
บายบาย เดี๋ยวว่าได้คือใหญ่ ว่าได้ถ้าเราพี่ก็มีอย่างเดียวก่อน ถ้าพี่แม่ต้องมีได้ที
ไททันสปิเกอร์แมนต้องมีหลายสี
สีไม่เหมือนกัน